นะครับคันนี้ครับใหม่ๆยังไม่ปรับสภาพนะครับกับ ISUZU นะครับ D-Max ครับ 1.9 X Series ครับ Highlander ยกสูง4ประตูเกียร์ออโต้นะครับปี 2021 นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นนะครับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นต้นๆนะครับรุ่นตัว X Series นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับมาพร้อมครับกระจังด้านหน้าครับเขี้ยวยักษ์สีดำนะครับพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU ให้แล้วไฟหน้าเป็นงานไฟเตอร์นะครับมีงาน daytime ของตัว LED พร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับล้อแม็ก 18 นิ้วครับสีโทนเดิมจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับยางปี 2021 ครับกระจกมองข้างครับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับติดตั้งงานกันสาดให้ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับงาน roll bar ให้แล้วนะครับพร้อมกับงานกล้องมองหลังให้ครับภายในนะครับจะได้เป็นงานนะครับเบาะหนังครับสีดำนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานแผงประตูมาพร้อมระบบของตัว smart key คู่มือของการใช้งานครับมีให้ครบนะครับมีการเข้าเช็คสุดตลอดนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจและกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับตัวรุ่น X Series ปี 2021 คันนี้ครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่สนใจหรือกำลังมองหารถกระบะมือ2นะครับคัดจัด A นะครับพบกับเม้งเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับ โรงช่างนะครับของทางสาขา1ครับสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถกระบะนะครับ4ประตูยกสูงครับเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์ยอดนิยมนะครับสุดประหยัดนะครับรุ่น X Series นะครับกับ ISUZU นะครับ D-Max ครับ 1.9 X Series ครับ Highlander ยกสูง4ประตูเกียร์ออโต้นะครับปี 2021 นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นครับอยู่ที่ 70,000 โลนะครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นต้นๆนะครับรุ่นตัวนี้นะครับมาพร้อมกับจานหน้านะครับเขี้ยวยักษ์นะครับสี gloss black นะครับพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU สีแดงครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวครับ X Series ของตัวนี้อยู่แล้วนะครับไฟหน้านะครับเป็นงานไฟเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมี daytime ของตัว LED นะครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับผมขับไปรับไปเองเลยครับยังไม่ปรับสภาพนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับของการใช้งานนะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่ผมทำการเก็บรายของตัวงานให้นะครับรายละเอียดของงานเลขทะเบียนนะครับผมทำการเปลี่ยนเป็นงานเลขทะเบียนของตัวกรุงเทพให้แล้ว ในส่วนของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้า X Series นะฮะจะตัดด้วยงานลายนะครับเป็นงานนะครับสเกอร์บนฝากระโปรงให้พร้อมแล้วนะครับ สภาพครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีนะครับการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดมา 24 ปีครับเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักหรือกอไม้ครับถ้ามีครับเจอครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับรายละเอียดของตัวงานไฟด้านหน้านะครับ มาพร้อมครับงานกรอบคันโคมไฟให้ล้อเรียบร้อยติดแต่งติดตั้งมาให้แล้วนะครับรายของตัวงานด้านข้างนะครับ สภาพรถเดิมๆสวยๆนะครับริ้วรอยผมทำการเก็บทำสปานะครับชำระล้างนะครับ ภายนอกครับภายในนะครับทำการ refurb เก็บรายของตัวงานรถให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ100%ล้อแม็กครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็ก 18 นิ้วครับสีโทนนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับงานยางนะครับมัดมาให้แล้วเป็นยางปี 2021 นะครับของตัว Bridgestone แล้วนะครับลายตัวซีรีส์ยางนะครับคันนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยางครับ 65 นะครับความหนา 60 ครับรัศมีของตัวยาง R18 สภาพครับยางเดิมๆครับยังสามารถใช้งานได้ยาวๆเลย ให้ดูภายในของตัวงานโช้คนะครับโช้คสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อนะครับพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างซุ้มล้อเก็บรายของตัวงานช่วงล่างนะครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับ Blue Power นะครับสุดประหยัดนะครับขนาด 1.9 นะครับของตัว ISUZU นะครับเรื่องของความประหยัดครับไม่ต้องกลัวเลยคันนี้ถือว่าประหยัดมากครับเฉลี่ยของการใช้งานครับ วิ่งอยู่ประมาณนะครับ 15 16 17 กิโลต่อลิตรนะครับรายละเอียดของตัวงาน X Series ด้านข้างสติ๊กเกอร์มีให้แล้วกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวแล้วครับกระจกแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดของตัวงานด้านหน้าให้ ต่อมางานบันไดด้านข้างนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แผงประตูด้านหน้ารุ่นนี้มาพร้อมรูปของตัว Smart Entry ให้แล้วนะครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานครับการลอยมือโครเมียมให้แล้วนะครับรายละเอียดของตัวกระจกมีระบบของตัว Safety System นะครับป้องกันการโจรกรรมให้พร้อมนะครับ ในส่วนของตัวพันภายในนะครับให้ดูงานภายในนะครับภายในจะได้เป็นงานเบาะหนังครับ สีดำเดิมนะครับจากโรงงานเบาะปรับคู่หน้าเป็นงานเป็นนวลตัดงานตะเข็บได้นะครับสีแดงเบาะสภาพเดิมๆตึงๆสวยๆนะครับคู่มือของการใช้งานนะครับมีให้ครบจบนะครับคันนี้มีการเข้าศูนย์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับทุกระยะล่าสุดรู้สึกว่าจะเข้าตอนที่ประมาณ 3-4 หมื่นโล ในส่วนของโครงสร้างนะครับด้านหน้าเสา A ให้ดูนะครับหัวน็อตนะครับ mark สีแต้มสีนะครับอยู่ครบนะครับไม่มีรอยการแกะหรือไขของตัวงานชุดประแจแผงประตูนะครับแต่เป็นงานพลาสติกด้านบนนะครับ ตัดด้วยงานเบาะหนังนะครับ soft touch นะครับตัด ได้เดินด้วยงานได้นะครับสีแดงโทษทีนะครับ ในส่วนของตัวงานแผงประตูนะครับตัดด้วยงานสี gloss black นะครับจุดลดลงไฟฟ้ามีให้แล้วที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้โครงสร้างด้านข้างนะครับสภาพเดิมๆนะครับซอฟต์เป็นอาร์คกลมๆเดิมๆงาน scuff plate โครเมียมนะครับของตัว D-Max มีติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ ในส่วนของงานเสาบีฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับผมทำการแกะให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์ค นะครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับกับราคาคันนี้นะครับผ่อนเพียงแค่ 10,000 ครับ 1,000 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัว X Series นี้ครับไว้ใช้งานนะครับสามารถติดต่อหรือโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 0641466023 ครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมก็ได้เลยนะครับต่อมาแผงประตูนะครับด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับสภาพแผงประตูนะครับเดิมๆที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับลำโพงมีให้ประตูทั้ง4บานแล้วนะครับมีปุ่มนะครับล็อกนะครับเด็กให้พร้อมสภาพลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ สภาพ body งานเดิมๆนะครับงาน scuff plate มีให้แผงประตูทั้ง4บานแล้วนะครับภายในสภาพเบาะเดิมๆตึงๆเบาะหนังนะครับ เบาะครับออกแบบมาให้เป็นงานทรงสปอร์ตนะครับตัดงานตะเข็บด้ายสีแดงให้พร้อม มีหมอนรองคอนะครับให้ทั้ง 3.3 ตำแหน่ง ที่พักแขนนะครับที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับมีให้แล้ว รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับงานครับแอร์คอนโซลด้านหลังนะครับรุ่นของตัว ISUZU รุ่นใหม่ๆนะครับจะมีแอร์คอนโซลด้านหลังให้พร้อมนะครับสำหรับกระบะที่เป็น4ประตู พร้อมกับพอร์ตของตัว USB นะครับไว้ใช้งานให้บุคคลด้านหลังให้แล้ว ที่แขวนของนะครับมีให้นะครับด้านซ้ายของตัวเบาะบุคคลด้านข้างนะครับรองรับของตัว ISOFIX ให้แล้วทั้งสองฝั่งนะครับสภาพเดิมๆเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพนะครับรายของตัวงานภายในให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ งาน headroom ของตัว X Series ได้เป็นงานครับสีดำนะครับเดิมๆนะครับ ภายในมีงานลำโพงทั้งสองฝั่งบนงานเพชรฝ้าเพดานให้แล้วนะครับ กระบะจิโจ้มีให้สองฝั่งนะครับ โครงสร้าง หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ที่จับบุคคลขึ้นด้านหลังมีให้สองฝั่งแล้วนะครับ งานเสาซีนะครับ สภาพเดิมๆนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ ผมทำการแกะให้ดู ลูกยางยังเดือดๆอยู่นะครับ สปอตเป็นอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆนะครับ แกะให้ดูแล้วงานละเอียดเลย ต่อมาคันนี้ติดตั้งงานนะครับ roll bar ให้พร้อมนะครับ สภาพแม็กด้านหลังนะครับ ไม่มีปีนรอยฟุตบาทประมาณ 90%นะครับ ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดัมรอยแคสซีโครงสร้าง นะครับ สภาพเดิมๆไม่มีกรของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมมาซุ้มล้อพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ งานตัวถังบางๆเดิมๆโลโก้ของตัว ISUZU X Series มีให้ ด้านท้ายนะครับเป็นงานไฟท้ายเดิมๆนะครับ ติดตั้งงานกรอบของการด้านท้ายให้แล้วโลโก้หรือแบบของตัว ISUZU D-Max มีให้พร้อมนะครับ งานสติกเกอร์งานด้านท้ายนะครับ พร้อมกับลายของตัวงานกล้องมองหลังมีให้แล้วนะครับ งานไฟเบรกของตัว ISUZU จะอยู่ของตัวงานด้านท้ายนะครับ ต่อมาให้ดูงานหลังกระบะนะครับ สภาพหลังกระบะนะครับ เดิมๆนะครับ มีกระบอกโช้คนะครับผ่อนแรงของตัวการเปิดข้างหลังให้พร้อม ฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างเคาะงานทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้าย นะครับ งานของตัวแม็กไลเนอร์เดิมๆอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ให้ดูงานช่วงล่าง งานช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่นะครับ อยู่ครบนะครับแหนบนะครับ โช้คสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงงานช่วงล่างนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บงานให้ ก่อนส่งมอบ ต่อมาฝั่งขวานะครับ งาน body บางๆเดิมสภาพแม็กนะครับเป็นเดิมนะครับ ยางปี๊บเอ็ดยังใช้งานได้ยาวๆนะครับรอยแคสซีโครงสร้างนะครับเดิมๆฝั่งขวานะครับแผงประตูด้านหลัง เบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยขูดขีดนะครับของตรงแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับ งานเสาบี mark สีแต้มสีหัวน็อตเดิมๆจับบุคคลนะครับ มีขึ้นมีให้หลอดสปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับ เรารับประกันโครงสร้างนะครับ ถ้ามีพบเจอเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับ ให้ดูนะครับงานเสาสี่ งาน body เดิมๆสีเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับแผงประตูระบบซับที่แผงประตูด้านหน้ามีให้แล้วการลอยโครเมียมมีให้กระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวพร้อมนะครับสภาพแม็กของตัวด้านหน้านะครับเดิมๆนะครับยางปี 21ทั้ง4เส้นของตัว Bridgestone แล้วนะครับโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีนะครับการดัดแปลงหรือการถอดของตัวงานโช้คด้านหน้า ต่อมาให้ดูงานภายในนะครับแผงประตูบุคคลขับ สภาพเดิมๆนะครับพลาสติกด้านบนนะครับงานเบาะหนังครับตัดงานตะเข็บได้ของสีแดงนะครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับให้ดูพรีเมียมมากขึ้นของตัวซีรีส์นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับเลนกระจกได้นะครับระบบ central lock นะครับเป็นกระจก one touch auto บานบุคคลที่ขับฝั่งซ้ายที่เหลือเป็น manual ปกติที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้แล้วนะครับโครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวานะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับ สภาพเบาะบุคคลขับเดิมๆเบาะปรับ manual นะครับ ในส่วนของงานเสา B ฝั่งขวานะครับหัวน็อตเดิมๆสติ๊กเกอร์การตะลมยางครับมีให้หัวน็อตด้านล่างเดิมๆสภาพเบาะแน่นๆเดิมๆนะครับ X Series เขาออกแบบดีไซน์ของตัวงานเบาะนะครับออกมาให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัว X Series นะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยงานนะครับที่เป็นงานนะหนังให้พร้อมตัดงานตะเข็บได้สีแดงนะครับโลโก้ ของตัว ISUZU มีให้พร้อมพวงมาลัย multifunction เดิมๆนะครับรุ่นนี้จะได้เป็นปุ่มของตัวครับ push start กุญแจนะครับ keyless มีให้ พร้อมนะครับกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ เครื่องยนต์คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับของตัว DDI 1.9 ครับ Blue Power นะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Common Rail Direct Injection นะครับเป็นระบบของตัวเทอร์โบแปรผัน นะครับให้พร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction สภาพเดิมๆโลโก้เดิมๆสวยๆนะครับ ฝั่งซ้าย control ระบบของตัวเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายฝั่งขวานะครับปรับเซตหน้าจอของตัว check on board นะครับให้พร้อมนะครับฝั่งขวา นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของตัว X Series นะครับเอกลักษณ์เขาออกแบบดีไซน์ออกมาให้สวยอยู่แล้วนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างนะครับมีให้แอร์คอนโซลนะครับตัดด้วยงานสีดำนะครับก็แบ็ค เดิมๆขออนุญาตนะครับให้ดูเลขไมล์ ของการใช้งานคันนี้ที่ 70,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมรถปี 21 ครับ 3 ปีนะครับใช้งานเพียงแค่ 20,000 กิโลนะครับต่อปีเท่านั้นนะครับหน้าจอไมล์ มาพร้อมหน้าจอดิจิตอลนะครับ ที่บอกรายละเอียดของตัวอัตราการสิ้นเปลือง trip A นะครับ trip B นะครับเฉลี่ยนะครับตั้งค่านะครับ มีให้นะครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบนะครับ ฝั่งขวานะครับเป็นความเร็วรอบนะครับ มีอะไรของตัวงานไฟนะครับ ตัดหมอกของการใช้งานให้พร้อม ไฟหน้าเป็นงานไฟนะครับที่เป็นงานไฟ manual นะครับ มีงานไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับคอนโซล เป็นงานพลาสติกนะครับ สีดำนะครับ ตัดงานตะเข็บได้สีแดงที่ใส่ของสัมภาระตรงกลางมีให้ไฟฉุกเฉินนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ฟัง FM AM ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นงาน manual ปกตินะครับ ฝั่งซ้ายปรับทิศทางของตัว ทิศทางลม speed ของตัวพัดลม และก็อุณหภูมินะครับ Passenger Airbag ระบบความปลอดภัยการทำงานมีบอกเตือนให้พร้อม พอร์ตของตัวนะครับ ที่เป็น USB ยัดเปิดให้ดูนะครับ USB มีให้นะครับ 1 พอร์ต ระบบเกียร์ออโต้นะครับ ที่เป็น PRND 6 speed มีระบบของตัวพื้นที่ลาดชันให้พร้อมนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ต่อมากระจกมองหลังเป็นงานตัดแสงนะครับ manual ปกติเลยนะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับ มีให้ไฟคอนโซลด้านหน้า แผงกระจกนะครับ บานบุคคลที่ขับมีกระจกให้นะครับ พลาสติกยังหุ้มอยู่เลยครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ ประหยัดมาป้ายแดงไปครับ ประมาณ 40%เลยกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือกำลังมองหากระบะนะครับ 4 ประตูนะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ตัว X Series กับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ไว้ใช้งานสุดประหยัดคันนี้นะครับ สามารถติดต่อหรือโทรหาผมได้เลยนะครับ เซลเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้ครับ แอดไลน์หาผมได้เลย ระบบแอร์แบ็กด้านหน้านะครับ มีให้พร้อมนะครับ 3 จุดนะครับ ที่ จับแขนบุคคลขึ้นที่ ในขณะขึ้นมีให้นะครับ คอนโซลตัดด้วยงาน X Series นะครับ เอกลักษณ์ของตัว X Series ให้แล้วเป็นงานสี gloss black นะครับเกจลิ้นชักด้านหน้ามีที่ใส่ของ แล้วก็ลิ้นชักด้านล่างมีให้พร้อมแล้วนะครับ ต่อมาคู่มือของการใช้งานมีให้แล้วนะครับ คู่มือนะครับ การใช้งานนะครับ การหน้าใช้คู่มือของหน้าจอนะครับ มีให้นะครับ สมุดรับประกันนะครับ มีให้พร้อมคันรู้สึกว่าคันนี้จะเข้า เช็คศูนย์นะครับ เปลี่ยนถ่ายนะครับ เมื่อตอนนะครับ 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนะครับ 30,000 กิโล 40,000 กิโลได้ครับประมาณนี้นะครับ สภาพเบาะเดิมๆนะครับ ตึงๆ สวยๆ งาน headroom เป็นงานสีดำลำโพงมีให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หรือกำลังมองหาคันนี้นะครับกระบะ4ประตู X Series คันนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ เบรกมือเป็นไงเป็นงานเป็นนวดนะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับกุญแจ keyless มีให้พร้อมแล้วนะครับ ที่พักแขนเป็นงานวัสดุหนังนะครับหุ้มตัดตะเข็บด้ายสีแดงข้างในยูบ็อกนะครับกว้างๆเดิมๆนะครับ ทุกอาชีพของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ ค้าขายเกษตรกรนะครับทำไร่นะครับทำนาทำสวนครับ สามารถออกรถได้นะครับ ทุกอาชีพครับ ดอกเบี้ยนะครับ พิเศษเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2.79 ครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปี 84 งวดครับ ดอกเบี้ย 7 ปีอยู่ที่ 4.79 ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจและกำลังมองหานะครับรถกระบะ 4 ประตูยกสูงตัว Highlander คันนี้นะครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้เลย เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องนั้นด้วยกันครับ มาตอนครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับ 1.9 ของตัว DI ครับ Blow Power นะครับ 4 สูบ 16 วาล์วครับ Double Over Camshaft นะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัวครับ Common Rail Direct Injection นะครับมีตัว VGS Turbo นะครับมาพร้อมกับขับขุมแรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองคันนี้ครับตกเฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณนะครับอย่างที่แจ้งเบื้องต้นครับ15นะครับ44 15 16 กิโลนะครับ ต่อลิตรนะครับเครื่องยนต์ฝาครอบเครื่องมีให้นะครับไม่มีรอยสั่นนะครับหรือการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับให้ดู detail ของตัวโครงสร้างงานฝากระโปรง เดินสันโค้งของน็อตนะครับเดิมๆนะครับงานฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับรอยเจาะคมคมสวยๆนะครับสติกเกอร์นะครับข้อมูลการบำรุงรักษานะครับมีให้ด้านหน้าหัวน็อตเหลี่ยมสันคมนะครับเดิมๆครับงานซิลิโคนงานท่านหน้าฝากระโปรงเดิมๆนะครับรูเจาะสวยๆฝั่งขวานะครับหัวน็อต ไม่มีรอยการขยับหรือการขันของตัวงานชิปแจแก้งานฝั่งขวาดูได้จากตัวหัวน็อตนะครับ ในส่วนของตัวระบบชุดเบรก ABS ครับมีให้นะครับ งานแก้มฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างนะครับห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบให้ดูตรงตัวนะครับคันด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ nameplate ของตัวมกนะครับอยู่ครบนะครับงานแก้มฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆนะครับแบตเตอรี่ผมทำการเช็คค่า CD ให้เบื้องต้น แล้วผมเช็คนะครับแบตเตอรี่ถ้าเกิน1ปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ เรามี warranty ดูแลหลังการขายนะครับ1เดือนครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับทุกอาชีพลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนนะครับทุกอาชีพครับสามารถออกรถได้ครับดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นนะครับ4ปีนะครับ 2.79 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ7ปี84งวดครับเรามีบริการของการส่งเซ็นครับเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามต่างจังหวัดนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะครับเข้ามาดูนะครับรถที่บริษัทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้รุ่นตัว X Series นะครับยอดนิยมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลสุดประหยัดคันนี้นะครับกับ ISUZU D-Max 1.9 ครับ X Series Highlander ครับ4ประตูยกสูงนะครับปี 2021 คันนี้นะครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นต้นๆนะครับคันนี้กับราคาอยู่ที่ 600,000ครับ79,000นะครับ สามารถครับโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับและไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยเซเมงที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์เข้ามาได้ครับหรือสามารถครับเข้ามาดูรถและทดลองขับไปเลยที่บริษัทเพชรยนต์ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์อยู่ตรงซอยเสรีไทย 68 ครับแยก1ครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถก่อนเบื้องต้นได้นะครับก็จะกันนะครับฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับรับชมกับทางช่องเมพยนต์รถกระบะคัดเกรดนะครับ EP หน้านะครับเรามีกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับเราจะมานำเสนอให้ลูกค้านะครับวันนี้ทางเมพยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ